สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
กลับจากโรงเรียนแล้ว วันนี้หมาม้าแกงเขาเรียกแกงอะไรคะ
อำแกงกะทิ
แกงกะทิ <laughs> แกงกะทิก็คือแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานใส่เนื้อบดแล้วก็ใส่มันฝรั่ง เพราะว่าน้องอเล็กเพิ่นชอบกินมันฝรั่งแม่จ๋าก็เลยดัดแปลง แกงเขียวหวานใส่มันฝรั่งเนื้อบดนะคะ แล้วก็ มันฝรั่งเนี่ยคือกินแทนข้าวค่ะ ถ้าแม่จ๋าอยากกินแม่จ๋าก็จะลวกเส้นขนมจีนมากินเป็นแกง นู่นนี่นั่นแล้วก็ใส่ผักต่างๆไปนะคะ ตามชอบแล้วก็วันนี้มาม่าห่ออันนี้ให้ด้วยแรป นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบดนะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นถั่ว ถั่วลันเตาเป็นข้าวโพดเป็นหอมแดงนะคะ หอมแขกนั่นแหละแล้วก็หั่นๆแล้วก็ปรุงรสตามที่ชอบพริกไทย ผงปรุงรสแล้วก็อะไรอีกแล้วก็ตามที่เขาชอบเลย มายองเนสซอสพริกซอสมะเขือเทศประมาณนั้นเนาะก็เฮ็ดคนละอันนะแม่จ๋าก็กินแต่อันนี้แกงเขียวหวานไม่กิน แกงเขียวหวานของเราอร่อยไหมปะ แกงเขียวหวานของเราใส่อ่า almond milk ใส่นมอัลมอนด์ใส่นมข้าวโอ๊ตนะคะ ประมาณนั้นแทนกะทินะคะ โอเค กินข้าวเที่ยงกันค่ะคุณผู้ชม ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะรดน้ำต้นไม้นิดนึงเพราะว่าให้ปุ๋ยไปแล้วนะคะแม่จ๋ายังไม่ทันได้รดน้ำนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะรดน้ำต่อนะคะ